สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าว
ถูกต้องแล้วจ้า มากับน้องหนึ่งคนที่พวกเราก็เอ็นดูสุดๆไปเลย เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมีคอนเสิร์ต
ใช่แล้วเป็น first concert ใหญ่ของน้องเลย NuNew
ถูกต้องแล้วทุกคน
ใช่จ้า
กับซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อย
ซิงเกิลที่สี่ของน้องนะคะทุกคนชื่อเพลงว่า
ออกมา ใช่ ฤดูของเธอ
Season นะคะ ซึ่ง produced by The Toys
จริงโอ้
ไม่รู้เลยว่าจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีกลิ่นของ The Toys อยู่
จริง
ประมาณหนึ่งเลยเนาะเออเดี๋ยวเราต้องไปลองฟังกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ไปกันดีกว่าค่ะทุกคน
ใช่ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับผมก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
เย้
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ขออนุญาตถามพี่พลอยก่อนเลย ได้ร่วมงานกับน้องนิว
พี่ป๊อปปี้อะ
ป๊อปปี้
สนุกมากๆครับผมเพราะว่าเราได้มีการแบบแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดกันเยอะมาก
เพลงเพลงนี้มันมีที่มาจากอะไรครับน้องนิว
มาจาก friendship เรื่องนี้เลยครับ
โอ้ย
เราคิดถึงคนคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับไม่ว่าจะในฤดูไหน ก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ครับ
อืม
โอ้ยน่ารัก
ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่าน
โคตร The Toys
เออเนาะ
ไม่มีวันไหนเลยสักคราที่ใจของฉันมันแปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้
เฮ้ย
นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียง
น่ารักด้วยเหรอ
เป็นเสียงเธอ
น่ารักใช่
หรือพายุหนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้า
โอ้อันนี้เด็ก gen gen ใหม่ gen สาม
เดี๋ยวก็ผ่านไป
โอ้
แต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหน
โอ้
กระซิบบอกไป
น่ารักอ่ะ
บนฟ้าที่ลอย
เป็นมิตรภาพ
เพื่อนเรามาเยอะพออะ
ไม่ครบวง
ไปให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
อุ้ยชอบเพลงอ่ะ
เธอทุกวันอีกหมื่นที
นู้นน่ารัก อ่าเขาชื่อ leader
ว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจาก นี้และนานเท่านานสัญ
อายน่ารักมากเลย
จริง
ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
ให้ฉันเรียกฤดูของเธอ
My heart beats again and again
The Toys
for you
น้องหัว
ใครจะดีสักแค่ไหน in the way it's you นานแค่ไหนฉันก็จะยืนอยู่ข้างเธอสบตากันจนกว่าจะได้พบเธอแค่เพียงเธอและฉันฝาก
โอ้ยน่ารัก
บอกไปฝากอะไรบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไปให้เธอได้รู้
อุ้ยเราใส่สีชมพูเหมือนน้องเลยอะ
แล้วเป็นดีดไหมค่ะ โอ้ยฝนตก
เหมือนเสียงตกจริงเลย
อุ้ย
โอ้ย
น่ารัก
เฮ้ย
เอา
น้องหล่อมากเหมือนหวังอี้ป๋อเลย
อดีต อดีต
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
โอ้ย
ให้ฟังว่าฉัน
โอ้ยอยากเล่นอันนี้อ่ะ
อีกหมื่นที
มีแต่คำด่าว่าเราเล่น
พยายามดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปี
น่ารักมากเลย
ให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
ฉันบอกว่ารักให้เธอ
ว่าฉันรักเธอ
น้องนัดหลับอ้าปากหวอ
สัญญาต่อให้เขาฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอที่เธอ I'm here in your season อยู่ที่เธอ I'm here in
โอ้ย
อยู่ที่เธอ I'm here in your season
โอ้ย
อยู่ที่เธอ
เหนียวกากาตุย
ต่อให้เขาฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
เพลงเพราะมาก
วันนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับน้อง NuNew ครับ
ว้าย
ชาวแก๊ง
ยังจำได้อยู่วะเนี่ย
โอ้
ต้องมาแล้วปะ
ฝนตกไหม
อุ้ย มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ
เก่ง เดี๋ยวไม่ทันเนี่ย มาไม่ทัน
หรือว่าจะไม่มา
มาดิ หิวอ่ะไปกินข้าวกันเร็ว
โอ้น่ารัก
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสัก
เออ
ให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไม่
น่ารัก แก๊งเพื่อน
หมื่นครั้งพูดให้ฟังว่า
อยากเล่นเป็นแก๊งเพื่อนบ้างครับ
จากนี้นานๆเท่าไร
แต่แค่แต่งชุดนักเรียนไม่เข้าหรอกครับ
ต่อให้เขาฤดูไหน
โอ้โห
ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
น่ารักอ่ะ ฤดูของเธอ เพราะว่า
เธอเพราะมาก
จบไปแล้ว
เฮ้ยดูนะนี่คือยิ้มแบบ
ยิ้มตั้งแต่ต้นเพลงยันจบ
ยิ้มตั้งแต่ต้นเพลง แม้ว่าแม้ว่าด้วยด้วยเนื้อหาอาจจะไม่ได้สมหวังหรือเปล่าไม่รู้
เราไม่รู้
แต่ว่า
ดูเป็นการแอบรัก
แอบรักใช่แอบรัก
ปลื้มคนคนหนึ่ง
คือขอแค่ได้อยู่ในทุกช่วงเวลาทุกฤดูของเธอก็พออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนแบบ จะเป็นร่มให้เธอเวลาแบบฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นเสื้อกันหนาวให้เธอเวลาหนาวจะเป็นครีมกันแดดให้เธอยามร้อน
อะไรแบบนั้น
อย่างเงี้ย ก็คือจะมีความหวังดีให้เธอทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวินาทีทุก
จริงน่ารักมากเธอคือแล้วด้วยสไตล์เพลงด้วยภาพด้วย mood ด้วยโทนอ่ะ มันดูแล้วมันยิ้ม
เนอะ
ยิ้มกับความน่ารักของทางนุนิวแล้วก็ของอา
อาอาย
เธอน่ารักมาก
จริง รวมถึงเคมีของแก๊งเพื่อนๆนะยังมีน้องนัดเข้ามาแบบ
จริง ใช่
เสริมทัพอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูมากเลยทุกคนน่ารักมาก
เออ เนาะเรา เป็นแบบว่าฟังเพลินมากแหละ
เพลินอ่ะ
มันมันเป็นเพลงที่เพราะฟังเพลินบวกกับพอดู เอ็ม วี แล้วมันสนุกไง
ใช่
เออเราเลยรู้สึกว่าเออมันตื่นตาตื่นใจแล้วก็ค่อนข้างจะแบบดูเพลินมากเลยทุกคน ใช่แบบอยากรู้เรื่องราวของ เอ็ม วี ว่าจะสื่อออกมาในรูปแบบไหนอะไรแบบนี้
แล้วเพราะว่าพอตอนตอนแรกอะที่เราดูดูแค่ชื่อเพลงอะเราก็น่าจะเป็นเพลงเพลงรักแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะ
มาแบบแนว
มาแบบนี้นึกออกไหม
คือดูจากชื่อเพลงอะตอนแรกคือแบบไม่ไม่แน่ใจว่าจะมาใน way แบบสดใสไปเลย หรือว่ามีความแบบ
หวานซึ้ง
เอออะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้เป็น mood ที่ดีนะ เรารู้สึกว่า
เออใช่เป็น mood ที่ดีเลย
มีความ
เป็น mood เป็น mood ที่เซอร์ไพรส์อะ
ใช่ เป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่ เราว่ายังไม่ได้ยิน NuNew ร้อง
แนวนี้
แนวแนวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าปกติคือ NuNew แบบช้า
อืม
ช้าเลย
กับเต้น
เต้นเลยสดใสเลย
สดใส อันนี้ที่เขาแบบว่า medium มี
มี groove
groove โยกโยก
ใช่
ซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นลายเซ็นของ The
ของ
The Toys
Toys คุณคุณโปรดิวเซอร์ของเรานั่นเอง
คุณโปรดิวเซอร์
เนาะพวกจังหวะเพลงอะไร
เก่งมาก
สุดยอด
เงี้ยคือแบบ
The Toys มาก
แต่เราแต่เราแต่เราก็รู้สึกว่า
จริง
The Toys ก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นสไตล์ NuNew อะคือเขาเขาก็พยายามไม่ได้ไม่ได้ที่จะให้เป็นสไตล์เขาอะแต่เขาเขาทำเพลงให้นู
ใช่
มีลายเซ็นมีลายเซ็น
นิวอะ เออ
มันเป็นกลิ่นอายของ The Toys คือเขาอะ
ที่เป็นสไตล์ NuNew
เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เวลาแต่งเพลงในการแบบใส่เนื้อร้องอะไรเงี้ยหลาย ๆ ครั้งที่เวลาเขาไป produce เพลงให้ใครเราจะค่อนข้างแบบ เนี่ย เออใช่คือ The Toys หรือว่าบางเพลงที่เราแบบไม่รู้ว่าใครแต่แบบบางทีมันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า The Toys ทำเพลงนี้หรือเปล่าวะอะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าเขาจะมีการใส่คำใส่อะไรบางอย่างที่มัน
เป็นสไตล์ของเขานะมันเป็นลายเซ็นของเขา
สไตล์สละสลวย เออช่างเลือกคำหรือว่าจะมีท่อนแรปนึกออกไหมเออเป็นสไตล์เขาอะไรเงี้ย
รัวๆแล้วรัวๆ
ซึ่งก็ใส่ความเป็น NuNew เข้ามาในเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่า เออมันมันดีมันดีมากเลย มันรู้สึกว่าทั้งสองคนได้มาร่วมงานกันแล้วมันไปด้วยกัน
เนาะ
เออกลมกล่อมมาก
น้องน้องเสียงไพเราะน้องนิวเสียงไพเราะมาก
เพราะ
ละมุนมาก
เนาะฟังแล้วมันแบบมันเหมือนเคลิบเคลิ้มมันชวนฝันนะแล้วเราแล้วเราเรารู้สึกว่า เราอยากแอบรักใครสักคนน่ะได้ฟังเพลงเนี้ยเธอนึกออกปะฟังแล้วอยากแอบรักใครสักคน แล้วก็มองเราด้วยความที่พอมันเล่าเป็นเรื่องมัธยมอ่ะมันทำให้
อินอิน
ทุกคนสามารถย้อนกลับไปความทรงจำสมัยมัธยมได้ เธอมันก็ต้องมีการ puppy love สมัยมัธยม
เคยไปแอบปลื้มใครอะไรอย่างงี้
เคยไปแอบ แอบปลื้มรุ่นพี่แอบปลื้มรุ่นน้องแอบปลื้มเพื่อนคือทุกคนทุกคนมันต้องเคยประสบพบเจอถูกไหมคือ
relate ได้
relate ได้การเล่าเรื่องของเขามันทำให้ทุกคนสามารถอินร่วมไปกับได้จริง และยิ่งแบบฉากที่แบบว่าเชียร์ลีดเดอร์วิ่งวิ่งวิ่งจับมือกันกลางสายฝนน่ะ
เออน่ารัก
นี่คือความฝันเลยนะ
เขา
แบบว่า
เป็น lead ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแบบว่า
แต่ไม่มี
คือแบบว่าอยากให้มีคนอ่ะจับมือด้วยกันแล้วก็
ตาก ฝนไปด้วยกัน
แต่ว่าทำไมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ก็คือยืนกลางร่มคนเดียวกลับบ้านค่ะ ยืนรอรถเมล์ค่ะ
เปียกก็คือเปียก
เปียกก็คือเปียกคนเดียว เออ
ข้างๆก็อาจจะเป็นแค่เพื่อน
ไม่มี
จริง
เพื่อนจริง
มีแต่พวกอีมีแต่พวกเนี้ยค่ะ
ๆเออ ก็ยืนตากฝนด้วยกันไง
เออแล้วบางไอ้แล้วไอ้พวกเนี้ยก็ไม่ชอบพกร่มค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเปียกด้วยกันไงมึงเออเอ็นดูแล้วแบบการย้อนวัยไปแบบมัธยมอ่ะ
เออ
คือเด็กๆอ่ะ ยังดูเข้ามากอะ
เข้ามาก
นึกออกไหมน้องๆยังดูเป็นวัยแบบสายวัยมัธยมทั้งๆที่อย่าง NuNew ก็คือเรียนจบแล้วนึกออกปะ
เรียนจบมหาลัยแล้วจริง
เออแต่แบบน่ารักนั่นแหละมันเป็นแบบ
จริงใส่ชุดนักเรียนยังกลมกลืนอยู่
เป็นแบบที่พี่เต้ยว่าก็คือมันสามารถ เป็น feel ที่มองย้อนกลับไปทุกคนสามารถ relate ได้แหละเนาะเออเอ็นดูชอบเด็กๆน่ารัก
คาดหวังนะคะว่าเสาร์อาทิตย์นี้
อุ้ย
เพลงนี้ไหม
ต้องมีเพลงนี้แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาปล่อยมาในไทม์ไลน์ที่แบบ
ใกล้แล้ว
ก่อนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอนหวานซึ้ง
คือตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากเลย
จริง
ฉันอยากให้ถึงวันละ
นะทุกคนใครไปแล้วเจอกันก็
ใช่
เข้ามาทักทายกัน
เราน่าจะไป
เราไปวันอาทิตย์
ใช่ถูกต้องเราไปวันอาทิตย์กันทุกคน
นะทุกคน ใช่ทุกคนก็ฝากด้วย
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆเลย
ใช่ครับผมน่าจะ
จริง
มีโชว์พิเศษพิเศษ ความอลังการแสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอน
แน่นอนแล้วนี่คิดว่าแขกรับเชิญน่าจะแบบไม่ธรรมดา
ครับผม จุกอกแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้คาดเดาไปก่อน
อันนี้คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองนะทุกคน
ใช่ หรือว่าอาจจะแบบว่าโอ๊ยตื่นเต้น
ใช่
มีแบบโชว์อะไรแบบที่เราเหนือความคาดหมายโอ๊ย
เดี๋ยวรอดูเลย เดี๋ยวรู้เลยนะคะทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไว้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้อง NuNew เยอะๆเนาะตอนนี้น้องก็คือแบบเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งศิลปินก็คือแบบเก่งมากๆ
ใช่
แล้วก็กำลังมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนตามสนับสนุนน้องกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ
และเดี๋ยวเราก็มาให้กำลังใจในผลงานต่อๆไป แล้วก็ซีรีส์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่รอรออยู่นะ
ด้วย ใช่ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย